รถ
พี่ดอท
พี่ยอด
ใช่ค่ะ
ได้จะมา
อะไรมัด
ดอนไม่ขึ้นไปได้มันสูงสูงมาก
ค่ะ สูงสูงมากค่ะ
เฟลินขึ้นได้ไหม
มันขึ้นได้
หรอ
มันสูงสูง
อ๋อ มันสูงสูงมากเลยเหรอ
ขึ้นหล่นหล่น หล่นลูกเหรอ
อ่ะ ลองสิ ฮึบ นั่งตรงกลาง
นั่งคนเดียวเหรอ
นั่งคนเดียว ฮึบ ต้องหาผ้ามาพันไว้ไหมเนี่ย เดี๋ยวเสี้ยนตำดัก
เดี๋ยวข้างในก็จับไปก่อน จะให้ขามันถึงน่ะมันได้โอนเอ็น
สูงบักคัก
สูง
อ่ะ สู้ๆ ไป let's go ว้า
ปากปิ้นลงพุ่นด้วยบัดนี้
ว ว้าว จับแน่นๆนะ
พูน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 
โอ้ย สนุกไหม สนุกไหมคะ สนุกไหมคะ <laughs> มันของพี่ดอสนะเนี่ย เฟย์ จะไปถึงอนามัยไหมล่ะ มีชิงช้าเนี่ย
ของเรียน
ไม่ ของพี่ดอส
ของเรียน
ของพี่ดอส